กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่กับผมนะเกมไซอิ๋วใหม่มาแล้วเข้า store ไทยแล้วนะครับผมก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะว่าเป็นเกมและ store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะไปดูได้ที่เพจเราลงโปรโมชั่นทุกวันนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะเจอนี่รับเติมทุกแพ็คตู้ใหม่มาแล้วนะใครจะเติมก็ตามแพ็คนี้เลยนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องวอเตอร์อัพไม่มีการ refund แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผม เนี่ยไม่ใช่ตัวที่ทดสอบล่าสุดนะอันนี้ตัวใหม่เลยนะ ที่เข้าจากจีนนะผม มา store ไทย ไวมากนะ เดี๋ยวเราเล่นเซิร์ฟ3ดีกว่านะ เซิร์ฟ2แรงแดงไวแล้ว เดี๋ยวเกมนี้เราเจอกันช่วงค่ำเนี่ย นี่มางานดีมาก เลือกได้นะครับชายหญิงเราเลือกนี้นะผม ปึ๊บ ปึ๊บนะ สบายสบาย ไม่ต้องดูครับมาถึงตัดฉากนะครับมาช่วยสาวน้อยนะอัน งดงามของเรานะ นี่ สายอิ๋วคนละร่างคนละเวอร์ชัน เฮ้ยคนละอันเดียวคนละอันกันนะเพราะอันนี้มันจะตัวละครแบบ นี่เนาะไม่มีภาษาไทยนะ ก็จักรวาลไซอิ๋วนะฮะ ใหม่ล่าสุด จากจีนส่งตรงถึง store ไทยแล้วเนี่ย ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับขอบคุณน้องๆทุกท่านที่กด กระดิ่งแล้วก็กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับแล้วก็ จะปีใหม่แล้วนะ ตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ เอานะฮะอันนี้คือหมู ปีศาจวัวนะฮะ อันนี้ไซอิ๋วตัวแจกอันนี้หมูป่า อันนี้เทพมังกรนะฮะ ตัวแจกมีแต่ตัวดีๆนะแต่เราจะได้ตัวไหนแค่นั้นเองนะครับผม นี่ ของดีของแท้นี่ตัวหลักเราใช้ท่าไม่ตายได้ด้วยนะ ไอเวอร์ชันภาษาไทยไม่มาเนี่ยเล่นเวอร์ชันนี้ ภาพสวยกว่า ภาพสวยเอาเรื่องเลยนะ ตัวไหนเก่งบ้างต้องมาลุยกันนะผมว่าตัวไหนบ้างนะ โชชะโชเช นี่ก็คุยกันไปเรื่อยๆเปื่อยนะครับ เจอสามก๊กนี้ตัดหน้าเข้า store ไทยเป็นยังไง หนาวเลยนะฮะ อันนั้นมัวแต่ทดสอบแม่เป็นเดือนนะไม่เปิดสักทีต้องใส่รอ iOS นะฮะ อันนี้มี iOS ด้วยนะ นี่ไปเจอกับมังกรน้อยในใต้สมุทรนะฮะ <coughs> มาแล้วครับเนื้อเรื่องแรกของเรา นี่ครับผมเคยแนะนำไปแล้วเป็นภาษาจีนนะครับ เกมนี้ ทำดีมากนะฮะ นี่ทำให้ตายของเรา กระบี่บินนะของปู่เฉินซิน แปะมาให้กับเกมนี้โดยตรงนะ ด่านแรกนะผมตอนนี้ก็การจัดทีมนะ นี่อันนี้ตัวแจกนะครับน้องกระต่ายสวยมาก แม่งเข้าไทยก็นานมากเลยนะตอนนั้นผมแนะนำเกมใหม่จีนไปประมาณ2 ปีที่แล้วมั้งนะ เพิ่งมานะครับเนี่ย เจคนนี้ไม่รู้ใครในเทพนิยายด้วยของไซอิ๋วนะ โอ้ย จะต้องรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ test ก่อนเซิร์ฟนี้ ตัวนี้ดีนะมีโล่นะครับ เหมือนจะยืนเป็นกึ่งกึ่งแท้งด้วย แต่มังกรน้อยเรานี่เวทหนักๆเลยฮะ ลด speed ลด speed ลด def นะเห็นเลยเห็นบอกตะกี้นะ มีลด speed ลด def นะ ลูกรักของเราในช่วงแรก auto skill นะครับผม แป๊บเดียว auto ได้แล้วไปเยี่ยงตีหมู่ ดาบกวาดเป้าเดียว เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ต้อง up บ้างดิ โอ้มันให้เราลุยอย่างเดียวเลย นะครับ summon จุดรีตรงนี้หรือเปล่านะฮะ ตัวแรกน่าจะเป็นตัวแจกนะผม หุ้ย ทำไมไม่เขียน R ล่ะ <laughs> แต่มี4 skill นะผม ระดับตัว R เหรอ ไม่น่าใช่นะนี่น่าจะเป็นตัวแจก ระดับตัว R จริงๆครับผม นี่ให้อัพแล้วนะ โอเค Adventure Challenge ด่าน2นะครับผม ไปเยี่ยง สวย ด่าน2ครับเจอบอสง่ายมากไวมากเนี่ย เดี๋ยวดูที่มันทำอะไรได้บ้าง เอา auto ออกดีกว่า ดูนะใกล้แล้วใกล้แล้ว ทำให้ตายอ๋อฮิวนะโอ้แจกฮิวมา แจกเหมือนแท้งมา โอเค ถ้าไม่ตายเดี๋ยว auto เอานะฮะ มันเป็น auto ถ้าไม่ตายนะนึกว่า auto ไอ้นี้ แล้วก็มีสายสัมพันธ์นะครับผมแล้วก็มีอัพขอบนะฮะ สปิริตดาวของใครของมันนะน่าจะเป็นดาวของ ใครของมันเวลามีเศษตัวละครประมาณนี้นะ แจ๋วแจ๋วอันนี้ต้องเอา level up สูงๆหน่อย ได้แค่นี้นะผม อันนี้มันเลือกสอนแล้วนี่อันนี้ก็ต้องใช้ ตัวนี้อัพได้แค่7นะครับผมอันนี้ตัวฮิวนะฮะ นี่อัพขอบไปด้วย อันนี้ไม่เป็นไรครับมัน reset ได้ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้ยังไม่ปลดเนาะ อันนี้ปลดทุกอย่างแล้ว อันนี้ทำขอบนะฮะ เล่นง่ายอยู่ครับ ภาพสวยด้วยนะฮะไซอิ๋วเวอร์ชันใหม่ ไม่เหมือนใครมาแล้ว นี่ auto ถ้าไม่ตายไปเลยนะ อันนี้ตีแรงเหมือนกันนะ ตัวคาถานะครับ buff เหมือน buff ดาบด้วยนะ โอ้ไม่ควรพลาดสำหรับเกมนี้ ผมกำลังหาเกมช่วงกลางคืนเล่นพอดีเลยครับผม งานดีมาแล้วจากช่อง M2 Game จัดให้อีกแล้วนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะเวลามีเกมใหม่ๆแบบนี้ท่านจะได้ไม่พลาดนะฮะ เดี๋ยวมาเจอกันใน stream นะครับผม รอเซิร์ฟใหม่ด้วย เซิร์ฟนี้แม่งเต็มไวจัดนะฮะ ดูว่าภาพสวยมาก แจกเวทแจก damage แจก support มาเป็น heal นะฮะ โอ้ด่านนี้ก็เอาเรื่องนะเทพของเกมเทพนิยายไซอิ๋วนะ เอาละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้หวังว่าจะสนุกกับเกมนี้แล้วก็เจอกันใน stream ด้วยนะครับสวัสดีครับผม